อย่าหลงลืมอดีตความเป็นไทย คือความภูมิใจ ไทยโภชนา
เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ตรากบเหมือนเดิม เพราะว่าแป้งชนิดนี้จะเหมาะอย่างยิ่งกับการทำพวกฟรุตเค้กนะคุณผู้ชม ผสมกับผงวานิลา แป้งตรากบ ผงฟู เตรียมไว้ก่อน แล้วเราอยากให้เค้กของเราหอมเป็นอาเซียนสไตล์เค้ก ต้องใส่นิดนึงนะกะทิผงสำเร็จรูปตราชาวเกาะไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมตั้งแต่เขามีกะทิชนิดผงเนี่ย ทำขนมทำอะไรก็อร่อยอร่อยนะคุณผู้ชม ซองหนึ่ง ดูใส่ลงไปเค้กหอมขึ้นซะตายตายจะบ้าตายหอมมาก เนี่ยเคล้าผสมซะ คุณผู้ชมไม่ต้องเอาไปร่อนกับกระชอนนะเพราะว่ากะทิจะมีส่วนผสมของไขมันจากกะทิอยู่มันจะติดกระชอนเล็กน้อยคุณผู้ชมจะเคาะลำบาก ก็เลยเอามาเคล้าผสมแบบนี้เนี่ยเสร็จแล้ว ง่ายมาก และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือ Danish Butter ตาเลอแพรกมาเดี๋ยวนี้ วันเก่าๆต้องรอเนยจากนอกนะคุณผู้ชมถึงจะได้ทำขนมเดี๋ยวนี้โอ้ยสะดวกสบาย เนยนอกมาขายเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยทำอะไรก็ดูสะดวกสบายไปหมดเนยกับน้ำตาลทราย ตีสองอย่างนี้จนกระทั่งเข้ากัน แล้วก็เริ่มขึ้นฟู ที่จริงต้องใช้ตัวตีแต่ว่าถ้าเราใช้ตัวนี้เมื่อเนยนุ่มแล้วใช้ได้นะคุณผู้ชม
อาหารไทยไทยของดีโบราณโบราณสืบสานตำนานศิลปะต้นตำรับไทยอย่าหลงลืมอดีตความเป็นไทย คือความภูมิใจ ไทยโภชนาไทยโภชนาไทยโภชนาไทย
ในระหว่างที่เราตีผสม เราก็ต้องหยุดเครื่องแล้วก็ปาดข้างอ่างผสมบ้างนะคุณผู้ชมเพื่อส่วนผสมมันเข้ากันดี เมื่อส่วนผสมของเนยกับน้ำตาลเริ่มเข้ากัน ใส่ไข่ไก่ครั้งละฟองนะครับ พยายามปาดข้างอ่างนะ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมไม่ขยัน จะเห็นว่าเรามีส่วนผสมบางอย่างที่ไม่เข้ากันแล้วเกาะอยู่ข้างอ่าง จะทำให้ขนมคุณภาพไม่ดี ว่าส่วนผสมเข้ากันดีนะครับ เราก็ลดความเร็วของเครื่องลงต่ำหน่อย ใส่แป้งที่เราร่อนไว้ลงไปช้าๆ แล้วก็สลับกับการใส่นมสดนะครับ ใส่แป้ง แล้วก็ใส่นม อย่าลืมว่าในส่วนผสมของแป้งเราก็มีกะทิผงตราชาวเกาะอยู่ด้วยนะครับ ขนมจะหอมมากๆ เอาละครับส่วนผสมใช้ได้แล้ว เห็นไหมคุณผู้ชมเราจะได้เนื้อของเค้ก มีกลิ่นหอมของกะทิมากๆครับ เม็ดสีแดงสวยเนี่ยคุณผู้ชมเขาเรียกว่าแครนเบอรี่ ตราเฮอริเทจนะคุณผู้ชมคุณภาพดีดีดีต่อสุขภาพนะเขาบอกกินเสร็จแล้ว ระบบเลือดระบบต่างๆในร่างกายเราจะดีมากใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็เคล้าผสมให้เข้ากัน จะซ่อนเปรี้ยวแคนเบอรี่อยู่ในนี้ ส่วนผสมจะอร่อยขึ้น และนี่ก็คือพิมพ์ขนมวันนี้ใช้พิมพ์ทรงกลมทาเนยขาวให้ทั่ว แล้วก็ใช้ผลฟิกเอาอันนี้ก็อยู่ในห่อตราแคนเบอรี่เหมือนกัน เอาผลฟิกมาเรียงไว้ คุณผู้ชมจะเรียงแบบไหนก็ตามใจคุณผู้ชมเถอะอันนี้ผ่าครึ่งหนึ่ง จัดการเรียง อาจจะดูเปลืองนะใต้ตายใส่ฟิกเยอะ ก็ของเขาดี เสร็จแล้วเราก็ตักส่วนผสมของ เค้ก ที่มีแครนเบอรี่ในนี้ใส่ลงไปในพิมพ์ ประมาณเศษ3/4เสร็จแล้วก็จัดการเคาะซะหน่อย เพื่อให้ส่วนผสมของเนื้อเค้กเนี่ยลงไปแทรกตามเนื้อของลูกฟิก จะให้ชัวร์ก็ขึ้นตาชั่งเนาะ น้ำหนักเท่ากัน อบไฟ 350 องศาฟาเรนไฮต์ 20-25 นาที ให้แน่ใจว่าสุก เดี๋ยวสุกแล้วก็ยังกินไม่ได้ต้องแต่งให้มันสวยอีกนิดนึงนะ ขนมสุกแล้วก็ไม่ใช่กินได้เลยนะคุณผู้ชม พักไว้จนเย็นแล้วก็ทาผิวหน้าด้วยแยมแอปริคอต
อาหารไทยไทยของดีโบราณโบราณสืบสานตำนานศิลปะต้นตำรับไทยอย่าหลงลืมอดีตความเป็นไทย
ให้หน้ามัน ฉ่ำๆ
คือความภูมิใจ ไทยโภชนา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 
เรียบร้อย พักไว้สักครู่หนึ่ง แยมจะซึมลงไปขนมจะนุ่มชวนรับประทาน แล้วลูกฟิกที่เราผ่าครึ่งไว้ก็จะชุ่มฉ่ำมาก รับรองได้ชิมแล้วคุณผู้ชมจะติดใจนะครับ
อาหารไทยไทยของดีโบราณโบราณสืบสานตำนานศิลปะต้นตำรับไทยอย่าหลงลืมอดีตความเป็นไทย คือความภูมิใจ ไทย
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 026827644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com